ครับสวัสดีทุกคนทุกท่านเลยนะครับวันนี้ก็มาพบกับผมเหมือนเช่นเคยนะครับแอดมินเปิ้ลในช่อง NP ไม่มีสาระ Channel นะครับวันนี้เราก็จะมาเล่น ROV นะครับเราก็จะมาเล่น ตัวที่มีชื่อว่าเรียวมะนะครับมา ใช้ skin ใหม่นะครับเป็น skin ฟรีของ ROV ที่แจกตอนนี้นะ skin ซามูไรอะไรสักอย่างนะจำไม่ได้นะโอเค <laughs> ก็ทำโมเดลมาค่อนข้าง สวยนะครับแต่ก็รู้สึกว่าเรียบง่าย จะดูเรียบๆง่ายๆนะยังไงก็ โอเคสวยแหละไป เราไปดูกันในเกมเลย เป็น skin ต้นตำรับของเรียวมะนะครับ โอเคได้เล่น Dark Slayer นะครับอยู่เลนบนนะครับน่าจะชนกับ ศัตรูน่าจะเป็น อะไรวะ โอเมนนะครับ ใช่ไหมโอเคใช่นะครับ ชนเลนกับโอเมนเราก็สบายเลยนะเพราะว่าเราระยะตีค่อนข้างไกลนะครับโอเมนมันต้องเป็นระยะตีใกล้นะครับ แล้วก็พยายาม <coughs> อะไรอะ รักษาระยะห่างนะครับปาดอย่างนี้แล้วก็แทงครับประมาณนี้นะครับ ใกล้ๆเราอย่าไปตีกับมันนะครับ เอา skill ติดตัวแล้วก็ปาดอย่างนี้นะไปเรื่อยๆต่อเลือดนะแล้วก็ skill 2มาแล้วก็แทงนะโอเค ต้นเกมนี้จะได้เปรียบมากนะครับเอาไงโอเคหนีเลยนะครับจังหวะนี้ แต่ก็ทำ skill ออกมาค่อนข้างสวยนะครับ แต่ว่ารู้สึกมัน ไม่ทันนะเมื่อกี้ รู้สึกว่ามันเป็น ยังไงไม่รู้นะ ดูโมเดลตอนเดินแล้วรู้สึกมันง่อมๆเงียบๆอย่างนี้ แต่ว่าสวยก็ไม่ได้สวยนะ มันเรียบง่ายเกินไปหรือเปล่าไม่แน่ใจนะแต่ก็มันก็อาจจะสวยแหละ <laughs> โอเค ตอนนี้เรียกยังไม่มีประเด็นนะแต่ว่าทีมเราก็นำไปแล้ว2-1นะครับ คิวได้2นะครับ ส่วนเราก็ 0-0-0 offlane ยังไม่มีโดนดึง วันนี้ต้องถอยระยะห่างนะแทงไปตีแล้วก็ skill ติดตัวปาดไปโอเค ประมาณนี้นะครับไม่มีอะไรซีเรียสนะครับเรียวมาเราเล่นเป็นตัวที่ระยะกลางนะครับคือไม่ต้องเป็นต้องเข้าไปประชิดใกล้ๆนะไปยั่วแทงไม่โดน <laughs> รีบเกินไปนะครับ ไม่ได้มีอะไรเยอะนะครับแทงครับโอเคกลับบ้านดีกว่านะเลือดต่ำกว่าครึ่งนะครับเราไม่อยู่นะครับเดี๋ยวมันจะ เป็นภาระให้ลูกหลานนะ <laughs> โอเค ไปกันต่อนะครับ ตอนนี้สกอร์รวมอยู่ที่4-1นะครับ เก็บหัวเขียวมาได้นะครับ ผู้เมียนะฝั่งตรงข้าม ตีไป เหมือนโอเมนอยู่แถวแถวพุ่มนะครับโอเคเราซุ่มพุ่มซุ่มพุ่มซุ่มพุ่ม <laughs> ซุ่มพุ่มอะไรเนี่ย เหมือนตีเยอะตีเยอะวันนี้เราจะลัดแบบสวยๆนะครับ ไม่งั้นอาจจะได้ชีวิตโอเมนเลยนะครับโอเคได้ ผีเสื้อแล้วก็ เซลฟิตมาแก๊งนะครับ เป็นตัวหนึ่งที่ค่อนข้างเคลียร์เลนเร็วนะก็สบายหน่อยหนึ่งนะครับ กดลงกลุ่มนะศัตรูน่าจะอยู่โอเคอยู่จริงนะครับมาไหม เพื่อนยังไม่มานะแต่ว่าจังหวะนี้โอเมนโดน stun โอเคเราไปแทงแล้วก็หมุนหนึ่งแล้วก็แทง หมุนเนี่ยตีธรรมดาตีธรรมดาโอเคได้ แล้วก็ศัตรูมาอีก2ตัวนะจังหวะนี้ปาดไปแล้วก็ skill ติดตัวมาแล้วตีไหม ถ้าใช้ skill ติดตัวเมื่อกี้ ไบโอไม่น่าจะรอดนะครับ โอเคนะครับ พลาดนะครับเมื่อกี้เรา ไปรอใช้ ulti แบบสวยๆนะแต่เราไม่ได้ตีธรรมดานะ หัวเขียวทำอะไรหัวเขียวกำลังตี Dark Slayer นะไม่รู้จะได้หรือเปล่านะ เกิดมาเป็นที่เรียบร้อยนะครับไปลุยกันต่อนะครับ7-5นะครับเราก็ kill ไปที่2ตาย1 assist 1นะครับ ยังไงพี่โอเมนแทงเคลียร์เลนจังหวะนี้เคลียร์เคลียร์เคลียร์แล้วก็เข้าพุ่ม เมนกำลังตีผีเสื้อนะเราจะลาดนะครับลาดไม่ทันนะครับ พลาดได้ไงวะ พลาดไปนะครับเมื่อกี้ เดี๋ยวเรามาขโมย เรามาเอาป้อมกลางเลยดีกว่านะครับ รู้สึกว่าศัตรูไม่อยู่กลางนะครับ ครับว่าเราน่าจะได้ป้อมกลางนะเลือดโอเคเลือดเราเต็มเราไม่ได้นะ แต่เราอาจจะได้แลกกับป้อมบนนะครับ
Yeah.
ยังไงเดี๋ยวไม้กำลังเอาป้อมเอ้ย โอเมนกำลังเอาป้อมจังหวะนี้น่าจะ โอเคแทงแล้วก็ ulti น่าจะแลกชีวิตกับป้อมนะครับ จังหวะนี้ skill หนึ่งมาแล้วตีลังกาตีลังกาแล้วก็แทง flicker หลบ เกือบไม่รอดนะเมื่อกี้โอเมน flicker หลบแทงเรานะครับ โอเค เลือดน้อยนะขอถอยตั้งหลักก่อนนะครับ โอเมนก็ flicker หลบสวยนะเมื่อกี้ ไปกันต่อนะครับ สกอร์อยู่ที่11-6นะครับไปต่อ5นะครับ ดูด <laughs> ศึกของ support นะข้างล่างยังไงรอดไหม 1-1 กับเซลฟิแทงไม่โดนนะจังหวะนี้แต่ skill เรารี cooldown นะครับ โอเค skill มาแล้ว ไม่น่า แทงพลาด <laughs> รีบเกินไป skill หนึ่งเราก็ยังทำงานนี่หว่าถ้าโดน stun skill หนึ่งก็ยังไม่โดนขัดนะครับก็ยังทำงานเหมือนเดิมนะเมื่อกี้ เราไม่เสี่ยงนะครับเราไม่เสี่ยงไป 1-1 กับเซฟิตนะครับซึ่งเซฟิตฝั่งตรงข้ามเล่นเป็นป่านะครับ ป้อมบนนะป้อมบนเราแตกนะเดี๋ยวเราจะ ยังไงดีเรา ข่มขืนเอาป้อมบนให้ได้นะเราค่อยย้ายป้อมนะครับ เพราะศัตรู ไม่มากันนะครับแล้วก็ฝั่งเราไม่เล่นไม่สลับนะครับถ้าสลับก็น่าจะโอเคแต่ไม่เป็นไรนะครับเดี๋ยวเราเอาป้อมนะครับ ไม่น่าจะพลาดนะป้อมนี้ เราได้ป้อมแล้วเราก็จะไปโบยบินนะครับโอเคได้ป้อมเรียบร้อยนะครับ ฟาร์มทุกอย่างที่เป็น เงิน 86G แทง ตีตายยากซะเหลือเกินในตัวเนี้ยตายยากซะเหลือเกินโดน stun buff แดงเป็นของข้า ฟาร์มอย่างกับบ้านตัวเองนะครับ อันนี้เราก็มารีวิวอยู่ใน rank Diamond นะก็เลยค่อนข้างเล่นง่ายนะครับ ซึ่งเป็น ID ใหม่ที่แอดมินเพิ่ง สมัครมาเล่นสมัครมาใช้นะครับประมาณเวล20นิดๆนะครับ ชื่อ ID ก็ตดใต้ผ้าห่มให้ใจดมนะครับสำหรับใครที่อยากจะเล่นก็โอเคไม่ทัน ก็จะ flicker เข้าไป ulti นะแต่หัวเขียวซัดไปหมดนะเมื่อกี้อุตส่าห์แบบแทงสวยๆแต่ก็ไม่เป็นไรนะเพื่อความ ชนะของทีมนะ คลิปหมดโดน ulti จังหวะนี้แทงช่วยเพื่อนแต่ไม่เป็นไรนะ เราน่าจะต้องถอยแล้วก็ skill หนึ่งไปแล้วก็ ulti skill หนึ่งหลบแทงแล้วก็ skill ตัวปาดโอเค จังหวะนี้เราจะสวนมันต่างคนต่างโดดหลบไม่ถึงอีกเซลฟิตโอ้โหศัตรูฝั่งตรงข้ามมาสอง ยังไง ปาดหนึ่งปาดสองแล้วก็แทง stun ไว้หลบก่อน ulti ดูดเลือด แล้วก็แทงโอเคได้โหลเลี้ยวมาแล้วก็ปาดโอเคเก็บ double kill มาได้นะเมื่อกี้สวยงามนะครับ ไบโอมา skill เราไม่ cooldown แทงแล้วก็ skill ติดตัว skill ไม่มีนะตรงนี้โอ้โห ไม่รอด ถ้า skill เรา cooldown ทันเมื่อกี้ไบโอไม่น่า รอดนะครับดูทรงแล้ว โอเคกลางก็ยังมีประเด็นอยู่รู้อยู่รู้อยู่โอเคโอเมนตายไหม ดี เดี๋ยวเราขอออกเป็นดาบไว้ยืนชนนะครับเราจะเล่นแบบยืนชนแล้วนะเพราะว่าทีมเราค่อนข้างนำนะครับ skill เราอยู่ที่สกอร์เราอยู่ที่5-2-3นะครับ kill 5ตาย2 assist 3นะครับ skill สกอร์รวมอยู่ที่27-9นะครับ ไหม เราหาคลิปเพื่อตีลังกา2รอบนี่โอเคเจอแล้ว ตีลังกาแล้วก็ตีลังกาเพื่อความเร็วนะครับ <laughs> มาเพื่อว่าจะมาลาดสักหน่อยไม่ทันนะครับ จังหวะนี้ ดูเมียยังไงดูเมียเข้ามาแบบนี้ก็ แทงโอเคเมื่อกี้หมั่นไส้ไวโอเนี่ย โดน stun งั้นขอจบเลยแล้วกันนะโอเคจบไปเป็นที่เรียบร้อยนะใครชอบก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับ ถ้าไม่อยากพลาดคลิปหรือว่าพลาดไลค์นะก็สามารถกดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้ได้นะจะเป็นกำลังใจให้มากนะครับ สำหรับวันนี้ก็ต้องขอตัวลาไปแล้วนะฮะส่วนของก็อยู่ ท้ายคลิปนะครับโอเคไปแล้วบ๊ายบายเจอกันใหม่คลิปต่อไปครับสวัสดีครับ บ๊ายบาย จุ๊บจุ๊บไปแล้ว
We were alive, we would go out, we were so loud, we were so proud, we had no doubts. Weekends and weekdays, we'd spend our own.